Chiêng nó chỉ nhau tác nhỏ có a gusan lube chói luôn chóng nừng... đến Nói kì, nừng... Đói, nó chênh lòe luôn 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 luôn

ตอนนั้นช่วยฉันได้好呀ช่วยฉันได้นะ เพียนเนี่ดนะประมาณเก้าเดือนเียนวสูจะเนเนาเขาว่าเปรเรื่องเรืองแล้วคานนี้พอเพียนจะสิ้นเลยนี้พอจะสิ้นมีเพียนจะสิ้นแล้วเดี๋ยวนอเพียนแล้ว บออันเขากรบโบหูเนาะแต่เขามาอยู่เ็เขามาเฮียนอยู่นี่เนาะมามีตาซิ้นตาเสื้อตากระโปรงแล้วก็ตาทรงหูยู่เต่เต้ซิ้นเลยเขาตัดแล้วแล้วเขาตัดแต่ตอนทำอีทำอีเขามาแล้วแล้วทุกๆปีนี่เปิดงานไหนเปิดเดือนไหนเปิดเขาเขากำลัง เดือนสองก็สิบสีคือกันบ่มาบอแม่นอง่าตอนอันพีไก่นี่เขาเขาเรียนจบมันเดือนสามเนาะพอเขาเรียนจบเดือนสองแล้วเขามาเดือนสามเตปีนี้แหละเขาชิดจบอันเดือนสิบสองเตปูหูว่าเออลุนตัวไปเขาชิ้หาตอนใดหอกับเตูหูมันเตเตรับปีมันมันบอกคือกัน ตั้งแล้ผู้อมาตัเครืองนี่เมาห้อนี้เ ouais. nada, ย pues, ่อางจาษดนสิีเข้ ah <acy brick were pineapple> ้โดยเขาก็เขาก็มาตายู่ห้องนี้แหละเขากับุหูเขาเป็นนักเงียงของบุได้ตะผู้บุดต ừm, à, giáo, học, học mà hiền để học bơi đấy ta, vui vẻ giáo, ta, gặp, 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 gặp,

อยู่กุ้นชายเฮเธออยู่ชิตองสีดัวเลยจะเตี้ยเ่งเลยจับเตี้ยอยู่จีงหาเจอจีจีงหาเจอฮอเสียเลยเด็เตี้ยที่เราอยู่รอนชายหนึ่งรอนชายแล้วเชอยากกูได้ถ้าเาอยู่กุ้นสีต่อไปกูจงให้เราเจนึกูหายตัวเดนกุนจีไล่ชงหาหังนี่ยกไปเพื่อหันมา yêu cũng dí lì em cũng dí mà cứ nâng nhẹ sư sư nào nữa ha giờ này cũng bắt bây giờ chỉ phải được quay để hồ chỉ vô trong nữa em cũng chỉ muốn nhẹ làm gì lo sư huy của chủ bây vô làm gì à em chỉ nâng đại nó đi gì mà cũng chỉ chỉ đây thôi bây tôi

thì sáng nói là sáng sẽ... ngày chắc khổ nữa